สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านตามสภาพนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวมือสองค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 40 ตารางวาค่ะ ราคา 990,000 บาทนะคะ พื้นที่ 40 ตารางวา ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ มีที่จอดรถ 1 คัน และมีพื้นที่เหลือด้านข้างนิดหน่อยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านธีรยาเฟส 1 แม่คือดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้แยกบ่อสร้างเพียง 4 กิโลเมตรนะคะ ตัวบ้านเน้นไปตามสภาพนะคะ ท่านใดสายรีโนเวทนะคะ จัดไปทำกำไรกันได้เลยค่ะ 990,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ติดต่อคุยเจรจากันก่อนค่ะ เพื่อความสะดวกและสบายใจทั้งสองฝ่าย JK โนขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ